สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมทาวน์เฮาส์ สอง ชั้น หมู่บ้านพฤกษาวิลล์ เขตมีนบุรี รามอินทรา สอง กันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ รีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะคะ ด้านข้างจะเป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นทาวน์เฮาส์ สอง ชั้น หลังมุมค่ะ ติดถนนเมน มีเนื้อที่ ยี่สิบสามจุดแปด ตารางวานะคะ บ้านเลขที่ ห้าร้อยแปดสิบหกทับสามร้อยสิบสาม หมู่บ้านพฤกษาวิลล์ วงแหวนรามอินทรา สอง ซอย สามสิบสาม ถนนสุเหร่าคลองหนึ่ง สิบสาม แขวงบางชัน เขตมีนบุรี จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ บริเวณด้านหลังของบ้านนะคะ ก็จะติดกับด้านข้างของตัวบ้าน มีเคาน์เตอร์ครัว built-in ค่ะ บ้านนี้เรารีโนเวทใหม่ยกชุดนะคะ ชั้นหนึ่งปูแกรนิโต้ค่ะ ชั้นสองปูลามิเนต บ้านหลังนี้นะคะ หน้าบ้านกว้าง หก เมตรค่ะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ฝ้าจะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะคะ หมู่บ้านนี้เนี่ย บริเวณปากซอยจะมี เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ อยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์เลย ได้บ้านหลังนี้นี่เหมือนได้บ้านใหม่โครงการใหม่เลยค่ะ ที่สำคัญเนี่ยเราขายถูกกว่าราคาประเมินด้วยนะคะ สถานที่ใกล้เคียงก็จะมีห้างแฟชั่นไอแลนด์ ห้างเดอะพรอมินาด บิ๊กซีซูเปอร์มาร์เก็ต เทสโก้โลตัสซูเปอร์มาร์เก็ต โรงพยาบาลสินแพทย์ วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยว สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ และที่สำคัญมีโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูด้วยค่ะ ท่านที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ช่องทางการติดต่อสามารถติดต่อผ่านข้อความที่ปรากฏอยู่ด้านหน้านี้ สำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ